คนเลาะฟ้า
ในขณะที่ทิศขาบกับทิศมั่นพรานหนุ่มทั้งสองคนบังเอิญเดินลึกเข้าไปในป่าเพื่อจะหาล่าสัตว์ตามกิจวัตรที่ทำอยู่เป็นประจำ จู่ๆสายตาของทั้งสองก็มองไปเห็นร่างของชายผู้หนึ่งหันหลังก้มๆเงยๆอยู่ด้านหน้าทั้งสองไม่รู้ว่าคนผู้นั้นกำลังทำอะไรและเป็นใครมาจากไหนทิศขาบนั้นเป็นพรานฝีมือดีส่วนทิศมั่นเป็นพรานมือใหม่ที่เพิ่งติดตามทิศขาบเข้าป่ามาไม่นานทั้งสองไม่ได้คาดหวังว่าจะพากันเข้ามาพบเจอกับบางอย่างที่ชวนให้ขนหัวลุกพากันแอบย่องเข้าไปดูข้างๆพุ่มไม้ห่างออกไปไม่ไกลมากนักก็มองเห็นตาจอมกำลังนั่งกัดฉีกกินเนื้อหนังของกวางสดๆเลือดแดงฉานเปื้อเปื้อนทั่วใบหน้ารวมทั้งร่างกายและมือไม้ของแกพรานหนุ่มทั้งสองมองเห็นดวงตาของตาจอมเป็นดวงตาที่มีสีเหลืองประกายวาววับไม่ต่างอะไรกันกับเสือทำให้พรานหนุ่มทั้งสองมองหน้ากันด้วยความตกใจสุดขีดนี่มันไม่ใช่พฤติกรรมของมนุษย์ทั่วไปแล้วทิศขาบส่งสัญญาณให้ทิศมั่นถอยหลังเพื่อจะรีบพากันหนีออกไปจากป่าบริเวณนั้นแต่ขณะที่ทั้งสองกำลังขยับตัวเพื่อถอยหลังก็เหมือนว่าตาจอมแกรู้ตัวและหันขวับกลับมามองมีเสียงร้องคำรามเบาๆออกมาจากลำคอก่อนที่ร่างของตาจอมพลานเฒ่าจะพุ่งกระโจนเข้าหาสองคนด้วยความรวดเร็วเห็นว่าตาจอมแก่ๆแบบนั้นกลับว่องไวปราดเปรียวผิดมนุษย์เมื่อพุ่งเข้ามาถึงตัวของทิดมั่นร่างของตาพลานเฒ่านั่นก็เปลี่ยนเป็นไอ้ลายพาดกรตัวใหญ่ฟัดขย่ำร่างของทิดมั่นอย่างไม่ปราณีปราศัยส่วนทิดขาบก็วิ่งหนีสุดชีวิตโดยไม่หันกลับมามองอีกเลยเสียงกรีดร้องโดยความเจ็บปวดของทิดมั่นดังไปทั่วผืนป่าเมื่อทิดขาบวิ่งกลับมาถึงหมู่บ้านด้วยอาการสั่นสะท้านและแผลขีดข่วนเต็มร่างกายและใบหน้าด้วยความเหนื่อยหอบก็พูดเพียงแค่ชื่อของตาจอมเท่านั้นต้องรอจนหายเหนื่อยถึงได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้กับชาวบ้านได้ฟังชาวบ้านในหมู่บ้านต่างก็รู้ดีว่าตาจอมแกชอบหมกมุ่นอยู่กับอวิชชาไสย์ดำของตนเองซึ่งก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆมันน่าจะถูกอาคมย้อนกลับเข้าตัวคงจะไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาเป็นมนุษย์ธรรมดาเหมือนกับชาวบ้านทั่วไปอีกแล้วแกหายจากหมู่บ้านไปร่วมเดือนไม่เคยมีใครพบเห็นอีกเลยตั้งแต่นั้นพอโผล่ออกมาก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวที่เกิดขึ้นนอกจากตาจอมที่มีอาคมเข้มขลังที่แม้จะเป็นทางด้านไสย์ดำอวิชชาแต่ก็ยังมีพรานทศอีกคนซึ่งเป็นพรานเฒ่าผู้มีฝีมือฉมังมีอาคมไสขาวที่เข้มขลังด้านพุทธคุณแกก็ถูกชาวบ้านร้องขอ ให้เข้าป่าไปจัดการกับตาจอมเสียเพราะเกรงว่าตาจอมอาจจะกลายเป็นเสือสมิงไปแล้วจากการที่ถูกอาคมของตนเองย้อนกลับเข้าตัวจากที่ได้ยินมาจากโบราณโบราณพรานทศแกมีอาคมเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดมาจากพระธุดงค์และสายพานผู้ปราบภูตผีปีศาจร้ายในป่าดงพงไพรที่คอและเอวของแกก็ยังคล้องเครื่องรางของขลังของครูบาอาจารย์ติดตัวอยู่ตลอดเวลาหลังข่าวเช้าของวันรุ่งขึ้นแกก็แบกปืนสะพายย่ามเดินดิ่งเข้าป่าไปพร้อมกับทิศขาบในมือของแกมีเพียงแค่ปืนคาบศิลากับกระสุนอาคมและมีดหมอที่ถูกปลุกเสกมาอย่างดีจากครูบาอาจารย์แกพาทิศขาบเดินตามหาล่องรอยของตาจอมพรานเฒ่าผู้นั้นตรงดิ่งไปตามที่ทิศขาบบอกจุดที่ได้ยินเสียงร้องครั้งสุดท้ายของทิศมั่นระหว่างทางก็พบเจอกับเศษซากโครงกระดูกของสัตว์ป่าและกลิ่นเน่าเหม็นที่โชยคลักคลุ้งไปทั่วเมื่อยิ่งเข้าไปใกล้จุดที่ได้ยินเสียงครั้งสุดท้ายของทิศมั่นพรานทศก็กระซิบบอกกับทิศขาบเบาๆมันอยู่ใกล้ๆนี่แหละข้าสัมผัสได้และเหมือนว่าจะมีบางอย่างจับความเคลื่อนไหวของพรานทั้งสองได้แม้ว่าพรานทศกับทิศขาบพยายามจะลดเสียงฝีเท้าลงจนมีร่างหนึ่งโผล่ออกมาจากป่าข้างทางร่างของมันสูงใหญ่มีลักษณะครึ่งมนุษย์ครึ่งเสือขนดำสลับลายเหลืองดวงตาสีเหลืองส่องประกายแวววาวนี่เจ้าเข้ามาตามล่าข้าสินะไอ้ทศเสียงของตาจอมที่กลายเป็นคนครึ่งเสือดังก้องกังวานแฝงไปด้วยความเย้ยหยันพรานทศไม่ได้ตอบอะไรแกได้ชูมีดหมอของตนเองขึ้นมาก่อนจะบริกรรมคาถาอาคมขลังผืนดินก็สั่นสะเทือนขึ้นเล็กน้อยพลังแห่งพุทธคุณตีกระทบกับพลังไสย์ดำของตาจอมเฒ่าเสือสมิงไสย์ดำท้องฟ้าที่สว่างจ้าโดยแสงแดดเปรี้ยงๆจู่ๆก็มืดครึ้มดำสนิทราวกับเป็นช่วงกลางคืนร่างครึ่งเสือสมิงของตาเฒ่าจอมก็พุ่งกระโจนเข้าใส่พรานทศทันทีแต่แกก็พุ่งกระโจนหลบออกไปได้ส่วนทิศขาบตกใจวิ่งหนีหลบไปหลังต้นไม้เพราะไม่เคยพบเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตได้จังหวะพรานทศก็ยกปืนคาบศิลาของตนเองขึ้นมาสับไกส่งกระสุนอาคมของตนเองเข้าใส่ร่างของเสือสมิงร่างของมันสะดุ้งเฮือกแต่กลับไม่ล้มลงทิศขาบซุ่มดูการต่อสู้ของทั้งสองด้วยความตกตะลึงเอ็งฆ่าข้าไม่ได้หรอกไอ้ทศข้าแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนมากหลังจากกินเนื้อหนังของคนเข้าไปแล้วเสียงตาจอมพรานเฒ่าไสย์ดำหัวเราะลั่นก่อนที่จะก้มลงคลานสี่เท้ากลายร่างเป็นเสือสมิงเต็มตัวพุ่งกระโจนเข้าใส่พรานทศอีกครั้งเมื่อเห็นว่ากระสุนอาคมยังไม่สามารถจะทำอะไรพรานเฒ่าเสือสมิงนั่นได้พรานทศแกก็ชักเอามีดอาคมออกมาอีกครั้งฟันสวนเข้าไปที่ร่างของไอ้ลายเสือสมิงนั่นหลายครั้งทุกครั้งที่มันพุ่งกระโจนเข้าใส่ แต่ว่าบาดแผลของมันกลับสมานตัวได้อย่างรวดเร็วก็ยิ่งทำให้เสือสมิงเฒ่านั่นหัวเราะลั่นไม่หยุด มนต์ขาวของเจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอกไอ้ทศเอ้ยพรานทศแกหันไปมองทิศขาบที่หลบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่เพราะยังคิดไม่ออกว่าจะหาวิธีไหนที่จะจัดการกับเสือสมิงเฒ่าตัวนี้ได้จังหวะเดียวที่ไอ้ลายเสือสมิงพุ่งกระโจนเข้ามาถึงตัวมันก็ใช้กรงเล็บที่แหลมคมตบเอาร่างของพรานทบกระเด็นออกไปไกลร่างของพรานทบก็กลิ้งหายเข้าไปในพุ่มไม้แกรู้สึกเจ็บปวดและงุนงงไปหมดสำรวจดูตัวเองแต่ก็ไม่พบว่ามีบาดแผลใดๆนึกขึ้นมาได้ว่าจุดอ่อนของมันก็คือทวารทั้งห้าที่เปราะบางมากที่สุดก็คือดวงตาร่างเสือสมิงพุ่งกระโจนตามเข้าไปในพุ่มไม้หวังจะลากเอาร่างของพรานทศออกมาขย่ำแต่เมื่อมันพุ่งกระโจนเข้าไปพรานทศแกก็ใช้มีดอาคมแทงสวนเข้าไปที่เบ้าตาขวาของมันปลายมีดอาคมที่ปักเข้าไปก็ทำเอาดวงตาแตกสะบั้นเลือดสดๆกระจายออกมาพร้อมกับเสียงร้องโอกของไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันผงะถอยออกมาจากร่างของพรานทศสะบัดและเหวี่ยงหัวไปมาด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสแม้ว่าบาดแผลของมันจะสมานอย่างรวดเร็วแต่ดวงตาที่บอดสนิทไม่สามารถจะกลับคืนมาดังเดิมได้จากที่เคยหัวเราะลั่นด้วยความเย้ยหยันกลับกลายเป็นเสียงที่ร้องคำรามลั่นด้วยความโมโหพรานทศเองแกก็นึกขึ้นมาได้ก็เลยนั่งบริกรรมเริ่มสวดปลุกเสกคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ซึ่งเป็นมนต์สะกดอาคมไสย์ดำเมื่อเสียงสวดดังกังวานขึ้นร่างของตะพานเฒ่าเสือสมิงก็ถึงกับแหกปากร้องลั่นขนที่อยู่บนล่างของมันเริ่มร่วงหล่นลงมาดวงตาที่เป็นสีเหลืองอำพันที่เปล่งแสงประกายวาววับก็เริ่มหมองมนหลีแสงลงเรื่อยๆนี่เอ็งทำอะไรกับข้าไอ้ทศหยุดเดี๋ยวนี้ข้าสั่งให้เอ็งหยุดไอ้ทศเอ็งหยุดเดี๋ยวนี้เลยเมื่อได้จังหวะที่ฤทธิ์อาคมไสย์ดำของมันเลื่อมเสื่อมถอยลงพรานทศก็ไม่รอช้ารีบใช้มีดอาคมพุ่งกระโจนออกไปเสียบปักเข้าที่กลางหัวใจของมันสุดแรงจู่ๆก็เกิดเปลวเพลิงสีแดงลุกโชติช่วงพรานทศแกรีบชักมีดและถอยห่างออกมาเสียงเสือสมิงร้องโอกด้วยความเจ็บปวดทั้งจากพิษของบาดแผลที่เกิดจากมีดอาคมที่ปักขั้วหัวใจและเปลวไฟอาคมที่ลุกพรวดท่วมร่างของมันไอ้ลายเสือสมิงล้มตึงลงไปนอนดิ้นพล่านอยู่ที่พื้นท่ามกลางเปลวไฟอาคมที่โหมไหม้ร่างของมันทั้งเสียงร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดและเสียงร้องโอดโอยของตาจอมดังลั่นไปทั่วผืนป่าบริเวณนั้นท้องฟ้าที่มืดสนิทไปชั่วคราว จู่ๆเมฆดำทะมึนก็เคลื่อนลอยหายไปแสงแดดก็ส่องสว่างจ้าลงมา มองเห็นร่างของตะพานเฒ่าเสือสมิงที่นอนตายตัวแข็งทื่อดำเป็นตอตะโกถูกเปลวไฟเผาไหม้ไปเรื่อยๆไม่ถึงสิบนาทีด้วยความร้อนแรงของไฟอาคมก็เผาร่างของตะพานเฒ่าเสือสมิงจนเหลือแต่เถ้ากระดูกกองอยู่กับพื้นทิดขาบมองเห็นร่างของพรานทศแดงฉานไปด้วยเลือดก็รีบวิ่งออกมาดูเพราะเกรงว่าแกจะได้รับบาดเจ็บแต่เมื่อสำรวจดูจนทั่วก็พบว่าคราบเลือดนั่นเป็นเลือดของตาเฒ่าเสือสมิงนั่นส่วนที่ร่างของพรานทศไม่มีบาดแผลใดๆแม้แต่รอยขีดข่วนแกนึกขึ้นมาได้ก็เลยถอดเอาเครื่องรางที่แขวนเอาไว้ที่คอยื่นให้กับทิดขาบได้พกติดตัวเอาไว้โชคดีที่เสือสมิงมันไม่ได้พุ่งเป้าไปที่ทิดขาบที่ไม่มีอะไรติดตัวมาเลยไม่เช่นนั้นคงได้กลายเป็นผีเฝ้าป่าไปแล้วหลังจากที่ฆ่าตาจอมพรานเฒ่าเสือสมิงนั่นตายแกก็ได้ยื่นผ้าขาวให้กับทิดขาบไปจัดการโกยเอาเศษเถ้ากระดูกขาวๆของตาพรานเฒ่าเสือสมิงนั่นกลับไปปลุกเสกเป็นผงอาคมต่อไปทั้งสองก็รีบสาวเท้ากลับออกไปจากผืนป่าทันทีเมื่อชาวบ้านได้รู้ข่าวการตายของตาจอมพรานเฒ่าไสย์ดำนั่นก็สร้างความดีใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากเพราะจะได้ไม่มีใครต้องตกกลายเป็นเหยื่อให้กับมันอีกพรานทศก็เลยสั่งว่าอย่าลืมพากันเข้าไปตามหาร่างของทิดมั่นเพื่อจะได้นำกลับมาทำพิธีในหมู่บ้านให้ได้ชาวบ้านก็พากันเข้าไปจัดการตามที่พรานทศแกได้สั่งไว้ไปนำเอาร่างของทิดมั่นที่นอนตายตาเหลือกถลนแบบไม่ทันตั้งตัวร่างถูกแทะแทบจะเหลือแต่โครงกระดูกออกมาทำพิธีที่หมู่บ้านและมั่นใจว่าจะเป็นศพแรกและศพสุดท้ายหวังว่าคงจะไม่มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นมาอีก
ไว้พบกันใหม่ <laughs>